สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันเดินทางค่ะ มื้อนี้เฮาก็มีงานอีกแล้วค่ะ วันนี้ออกเดินทางนะจ๊ะ มื้อนี้อำเภอยางตลาดกาฬสินธุ์เด้อจ้า อำเภอยางตลาดนะคะ มาได้อค่ะ มาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลยจ้า อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆอยู่โดมนะคะ ก็สิออกเดินทางประมาณ 2-3 โมงนะคะ ป๊าด ฉากเวทีสาวน้อย อันลำเพลินโชว์งามแท้ก้า บ่กล้าถ่ายไปเบิ่งค่ะ เพราะว่าเป็นความลับ <laughs> สวยงามคักค่ะ อลังการงานสร้าง บ่ได้หันไปเบิ่งเด้อค่ะ <laughs> เพิ่นเป็นความลับอยู่ค่ะ อากาศดีค่ะ อากาศดีสดชื่นนะคะ วันทำงาน เดินเสร็จก็ทยอยเก็บของมาแล้วค่ะ ก็สิเดินทางก็สิประมาณ 2-3 โมงเช้านะคะ อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไทยกันค่ะ เพราะอีกโดนสิได้เข้ามาโดมอีกค่ะ อีกเป็นเดือน 2 เดือนนะคะ ชมบรรยากาศนะคะ เอาไปเบิ่งครัวแม่นุ่ยนะคะ ว่าแม่นุ่ยนึ่งข้าวไว้ งั้นก่อน น่าอยู่ น่าอยู่เลยค่ะ โดมนี่ค่ะ สะอาดสะอ้านค่ะ อันนี้ก็บ้านบอสนะคะ อันนี้ก็บ้านป๋าอำนวย อาจารย์อำนวยค่ะ ที่เพิ่นดูแลช่องยูทูบนะคะ นี่ก็สิเป็นบ้านพักของเพิ่นนะคะ หันเข้าไปโดมค่ะ เป็นเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ เพิ่นเริ่มเฮ็ดฉากแล้วค่ะ โอ้ย สวยคัก แต่ว่ายายโฮมสิมาถ่ายเบิ่งนะคะ แต่มันเป็นความลับอยู่ค่ะ อันนั้นเป็นห้องชุดนะคะ โรงตัดชุดค่ะ สองโรงใหญ่ๆเลยนะคะ มีแต่ชุดงามๆอลังการนะคะ สาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ เราก็จะไม่ถ่ายให้ดูนะคะ บ้านพักค่ะ บ่ได้เข้ามา 4-5 เดือนนะคะ นี่ค่ะ ตึกขึ้นบักหลายนะคะ นี่ค่ะ มีแต่หอพักเลยนะคะ แต่ก็มีโครงการอีกตั้งหลายอย่างนะคะ ที่เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดค่ะ ถ้าไปเบิ่งแม่ครัวเพิ่นนึ่งข้าวนะคะ เพิ่นก็สินึ่งข้าวไว้ให้พนักงานมาเอาเด้อค่ะ แล้วก็ไปถึงหน้างานเฮาก็สิ เพิ่นก็สิเฮ็ดกับข้าวเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่นสินึ่งข้าวไว้แต่พี้ สวัสดีค่ะแม่ครัวค่ะ สวัสดียายแหลม สวัสดีพ่อแหลมค่ะ วันนี้เดินทางนะคะพ่อแหลม พักผ่อนเต็มที่ไหม
เต็มที่อยู่
จ้า ขอบคุณยายแหลม อันนี้แม่ครัวเพิ่นก็สินึ่งข้าวไว้เด้อค่ะ นึ่งข้าวไปฮอดหน้างานเฮาก็สิบ่ได้อันนั้นยากนะคะ ผู้ใดอยากห่อก็มาห่อได้ค่ะ ก่อนเดินทางค่ะ
นึ่งเพื่อห่ออยู่
ใครอยากมาห่อไปกินกับข้าวข้าง ซื้อกับข้าวข้างทาง เพราะว่าตอนเช้าเพิ่นก็ยังสิบ่เฮ็ดกับข้าวนะคะ ก็สิไปเฮ็ดอยู่หน้างานนะครับ นึ่งแต่ข้าวไว้ค่ะ พ่อโยงก็สิมาเอาข้าวไปกิน ซื้อกับกินเดินทางค่ะ ซุมใดเงินเพิ่นหลายเพิ่นก็บ่เอานะคะ
แม่น
แต่ว่าแผนกซุมใดว่าบ่ค่อยมีเงินก็เอานะคะ
ตามหน้าที่
แม่น
แกงว่าอยากกินก็กิน แกงว่าลง
ซุมอยู่ในห้องก็สิประหยัดแน่นะคะ เอาข้าว <laughs> ซื้อแต่กับพอค่ะ ซื้อแต่กับก็พอนะคะ แม่ซื้อหมูปิ้งซื้อหยังข้างทางกันแล้วค่ะ ข้าวมันจะแพงกว่ากับเด้อค่ะ เพราะว่าคันเราไปซื้อข้าวนี่มันจะแพงค่ะ แม่น ถ้าได้ซื้อแต่กับมันก็สิบ่แพงปานใดเด้อค่ะ เอาบรรยากาศให้เบิ่งนะคะ ก่อนเดินทางวันละคลิปค่ะ มื้อแลงก็ถ่ายใหม่นะคะ ช่วงนี้มันร้อนแฮงค่ะ กลางเว็นในห้องก็ถ่ายบ่ค่อยไหวนะคะ มันร้อนคัก แต่บรรยากาศที่โดมนะคะ มาแล้วจ้า มื้อแลงค่ะ อำเภอยางตลาดกาฬสินธุ์นะคะ ยางตลาดกาฬสินธุ์ <laughs> มาของเขา สิไปจังหัน <laughs> พอได้อันซื้อแต่กับข้าวนะ <laughs> พายกองข้าวน้อย <laughs> พายกองข้าวน้อยนะคะ แต่ก็ผ้าขาวม้าเบี่ยง <laughs> ผู้เฒ่าแบบโบราณนะคะ <laughs> เอาส่ำนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ้โฮม ลำเพลิน Official ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ยายโฮมด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ